ตุรกีแตกหักวอชิงตัน ปราบกบฏเคิร์ดสหรัฐหนุนไม่ยั้ง วันที่ 10 ธันวาคม 2567 อยู่กับดิฉันนะคะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์ในซีเรียยังอลหม่านค่ะ แม้มีการประกาศจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ที่จริงมันยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ แค่ในแต่ละฝ่ายมาคุยกัน ว่าจะให้ใครนำ รายงานล่าสุด โมฮัมหมัด อัลบาชีได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลซีเรียในช่วงเปลี่ยนผ่าน หมายความว่าอีก 18 เดือนจะจัดการเลือกตั้งนะคะ อาจจะทุกระดับ สื่ออัลจาซีรารายงานว่า โมฮัมหมัด อัลบาชีเกิดในจังหวัดอิดลิบ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรีย ปี 1983 ในเดือนมกราคมของปีนี้เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ารัฐบาล SSG ชื่อเต็มนะคะ Syrian Salvation Government ก็คือรัฐบาลที่ปกครองอิดลิบ เห็นไหมคะ ว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อน มีประเทศซีเรียนะ มีรัฐบาลอาซาดนะ เป็นรัฐบาลกลาง และยังมีรัฐบาลของอิดลิบชื่อ SSG ก่อนได้รับการแต่งตั้งนี้ อัลบาชีดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาและกิจการมนุษยธรรมของ SSG ตั้งแต่ปี 2022 ถึงปี 2023 คือเป็นปีหนึ่ง จะเห็นว่าเนี่ยถ้าเราไม่รู้วิกฤตไม่เห็นการแบบฝีแตกของซีเรียเราคงไม่รู้ว่าโอมีรัฐบาลซ้อนรัฐบาล นี่คือรัฐบาลย่อยทาง แผ่นดินซีเรียนะคะ แต่ถูกตัดออกแล้วก็ไม่มีใครหรอกก็ยังของซีเรียแต่แตะต้องไม่ได้ คือมีกลุ่มที่มีรัฐบาลเฉพาะคืออิดลิบที่ตอนแรกเนี่ยอาเลปโปกับอิดลิบถล่มก่อนใครเลย และอิดลิบเนี่ยรัสเซียซีเรียส่งกองทหารบุกส่งลูกยาวถล่มวันแรกๆเลยนะคะ วันนี้คนที่ปกครองตรงเนี้ยได้รับเลือกในการประชุมร่วมกันของฝ่ายที่ยึดอำนาจบาชาอาซาดแล้วก็คณะรัฐมนตรีชุดเดิม SSG ก่อตั้งปี 2017 โดยกลุ่ม HTS และกลุ่มฝ่ายค้านซีเรียอื่นๆมาเข้าร่วม ในช่วงสงครามกลางเมืองซีเรียก่อนหน้านี้หลายปีเนี่ยนะคะ ก็สยบลงไปหลังจากรัสเซียเข้ามาช่วยอาซาดวันนี้มันไม่ได้เริ่มจากสงครามกลางเมืองที่เกิดจากนักการเมือง และประชาชนก่อขึ้น แต่มันเริ่มจากกลุ่มกองกำลังติดอาวุธต่างฝ่ายต่างก็ได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะคะ เป็น IS แต่ IS ของใคร เหล่านี้เป็นต้น นั่นก็คือใช้กองกำลังติดอาวุธที่มีชื่อว่าก่อการร้ายด้วยยึดรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ดูเหมือนว่าตะวันตกก็จะยอมรับด้วยกลุ่ม SSG นี้มีอำนาจบริหารและบริการในพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ HTS ในซีเรีย แต่นี้ตอนนี้ได้รับเรื่องนะคะ เพราะว่าถ้าเอากลุ่มเก่าขึ้นมาอีกก็จะถูกประท้วงอีกนั่นแหละ ก็ให้กลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือกลุ่มกบฏต่อต้านรัฐบาลอัสซาดแล้วก็แต่ว่ากลุ่มเดิมยอมรับฝ่ายอำนาจข้างหลังยอมรับก็ขึ้นมาเพื่อเตรียมทำดำเนินการในช่วงเปลี่ยนผ่าน ก็ต้องรอดูฝีมือการจัดการนะคะ ยุ่งเหยิงขนาดนี้ แต่อย่างน้อยกระแสต่อต้านจากฝ่ายค้านอัสซาดก็นิ่งลงทันทีเลย เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไป นั่นคือตอนแรกมีข่าวว่ากลุ่มเดิม นายกรัฐมนตรีเดิม ก็รู้สึกมีการขยับเหมือนกัน ก็เกรงอาจจะเกรงว่าเกิดการยั่วยุการ กระตุ้นให้ก่อกระแสคัดค้านอะไรเหล่านี้ ก็เลยว่าไปแล้วเนื่องจากรักกาก็มีการประท้วงแล้วนะคะ ถึงจะไม่มากก็ตาม แต่เห็นกระแสการขยับของมวลชน ก็เลยเอากลุ่มต่อต้านนั่นแหละขึ้นมา กลุ่มเหล่านี้ล้วนอยู่ภายใต้อิทธิพลการสนับสนุนจากตุรกีนั่นเอง ถามว่ารัสเซียอยู่ตรงไหน รัสเซียอยู่ข้างๆ เพราะอะไร เพราะเออร์โดกันออกมาให้สัมภาษณ์ ชมเชยปูติน และยืนยันว่าประธานาธิบดีปูตินนั่นแหละเป็นผู้นำโลกอย่างแท้จริง เคียงข้างกับเขา คือมีตัวเขาด้วยนะคะ ข้อสังเกตที่ว่าทำไมผู้นำ HTS ซึ่งเป็นทหารเป็นนักรบ เสี่ยงเสียเลือดเสียเนื้อ ไม่ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำคนใหม่ เพราะอะไร เพราะซอแววแล้วยังต้องรบกันอีกหลายรอบนะคะ มีหลายฝ่ายที่ซับซ้อนในซีเรีย ปัญหาตรงหน้าก็คือ การขยายมหานครอิสราเอลของอิสราเอลซึ่งกำลังบ้าคลั่ง เดินหน้ายึดดะเลย เร่งยึดแผ่นดินซีเรียเพิ่ม รอทรัมป์กลับมา และประทับตายกให้อิสราเอล เหมือนตอนยกที่ราบสูงโกลัน เรื่องนี้แหละทุกฝ่ายจับตาเลยว่า HTS จะปล่อยไปไหม ถ้า HTS บอกว่าสนับสนุนซีเรีย แล้วก็ปราบเคิร์ด หรือเอาแค่ปราบเคิร์ด ไฟเขียวให้อิสราเอลยึดซีเรีย อันนี้ก็ต้องดูต่อไปนะคะ การเคลื่อนไหวทางทหารของกลุ่มกบฏสายตุรกี เฉพาะจุดนี้ยังดุดัน กลุ่มกบฏฝ่ายค้านสายตุรกีคือใคร SNA นะคะล้มล้างรัฐบาลเป็นทางการของกรุงดามัสกัสก็คือ SNA กับ HTS นี่แหละ HTS เนี่ยเป็นกลุ่มที่สหรัฐเอง รัสเซียเองหรือใครๆป้ายหน้าคือ IS แต่ SNA เป็นกลุ่มที่อยู่ใน ซีเรียได้รับการยอมรับอย่างถูกกฎหมายด้วยเป็นฝ่ายค้านอัสซาดสองกลุ่มนี้ตอนนี้มีอำนาจสูงสุดในกลุ่มดามัสกัสเขาเริ่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มสายมะกัน SDF เห็นไหมคะความซับซ้อนนี้ก็แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆละ SNA นี่ตุรกีสนับสนุน SDF นี่สหรัฐสนับสนุนตอนนี้ SNA กำลังลุยปราบลุยไล่บี้ SDF ของสหรัฐค่ะอันนี้กลุ่มนี้คุมพื้นที่ทางตอนเหนือเขตปกครองพิเศษซีเรียสหรัฐหนุนค่ะแล้วก็ข้ามไปข้ามมาที่สำคัญกองกำลังส่วนนี้ไปดูแลฐานน้ำมันฐานก๊าซเถื่อนของสหรัฐมากกว่าฐานสหรัฐเองซะอีกในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะนักรบของ SDF อย่างน้อยเสียชีวิต 26 รายจากการโจมตีของ SNA ที่ตุรกีหนุนนักรบซีเรียที่ได้รับการสนับสนุนจากตุรกีเปิดฉากโจมตีทางตอนเหนือเมืองมานบิดรายงานไปเมื่อเช้านี้นะคะโดนโจมตีหลังจากที่ ยึดอำนาจได้แล้ว ถ้าเป็นพวกเดียวกันทำไมจะโดนโจมตีทำให้กลุ่ม SDF ตกใจเช่นกันก็มีการตอบโต้นะคะสู้กันมีรายงานการปะทะกันในพื้นที่ระหว่างกองกำลังทั้งสองฝ่ายขณะนี้ SNA ประกาศจะโจมตีเมืองร็อกกาอีกศูนย์กลางบัญชาการของกลุ่ม IS ที่สหรัฐและอิสราเอลหนุนหลังนี่แหละค่ะความซับซ้อนก็คือในกลุ่มกบฏ จะสายอะไรก็แล้วแต่สหรัฐเรียกกลุ่มที่ตัวเองสนับสนุนว่ากบฏสายกลางแต่กบฏ SNA ภายใต้การสนับสนุนของตุรกีทั้งหมดนี้เรียกตัวเองว่ากองกำลังเพื่อประชาธิปไตยทั้งนั้นนะคะสหรัฐวิพากษ์วิจารณ์ทางการตุรกีอย่างหนักเลยออกมาขู่ด้วยว่าจะคว่ำบาตรอังการาหากตุรกีไม่หยุดโจมตีที่มั่นกลุ่มเคิร์ดที่สหรัฐสนับสนุนอันนั้นกลุ่มนี้คือตัวแทนอิทธิพลของสหรัฐในซีเรียนั่นเองยาดำนี้แทรกมาเป็น10 ปีนะคะแล้วก็งัดออกไม่ได้ตอนนี้ก็รากงอกแล้วก็โผล่ขึ้นมาโค่นรัฐบาลเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วลินเซ่เกรแฮมเขาเป็นสวนะคะพรรคริพับลิกันสำหรับรัสเซียแล้วถือว่าคนนี้เป็นผู้สนับสนุนก่อการร้ายเขาเขียนข้อความความเห็นของตัวเองบนโซเชียลเน็ตเวิร์กส่วนตัวนะคะเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเสนอการคว่ำบาตรต่อตุรกีอีกครั้งหากอังการาดำเนินการที่คุกคามผลประโยชน์ของวอชิงตันนั่นหมายความว่าตุรกีได้แตะจุดอ่อนหัวใจของวอชิงตันนะคะ SDF กล้าขนาดนี้จะบอกพวกเดียวกันได้หรือ ในด้านนโยบายต่างประเทศของสหรัฐและตุรกีเกี่ยวกับกลุ่มกบฏสายกลาง SDF มันไปคนละทิศคนละทางมานานแล้วนะคะ สงครามซีเรียครั้งนี้ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับสหรัฐที่เป็นฝ่ายสนับสนุนกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียหรือ SDF นี่ค่ะสหรัฐบอกว่านี่คือกบฏสายกลางและส่วนใหญ่เป็นชาวเคิร์ดด้วยนะคะ ยิ่งตึงเครียดเพิ่มขึ้น กองกำลัง SDF นำโดยหน่วยพิทักษ์ประชาชนเคิร์ดซีเรีย นี่นำโดยกลุ่มติดอาวุธนะคะ ชื่อ YPG นี่ตุรกีถือว่านี่คือ IS นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เชื่อมโยงเป็นกองกำลังอาวุธของพรรคแรงงานเคอร์ดิสถาน PKK ซึ่งตุรกีถือเป็นกลุ่มนอกกฎหมายที่ต่อต้านรัฐบาลเออร์โดกันมานานหลายทศวรรษทำไมอยู่ได้ ก็เพราะว่าซบอเมริกาบอกว่าเป็นพันธมิตรของตุรกี แต่ส่งเสริมกลุ่มที่มาก่อกบฏ อ้างว่าเป็นเสรีภาพประชาธิปไตย ประเทศนี้ มีปัญหากับเคิร์ด อเมริกามองว่าชาวเคิร์ดมีสิทธิ์ที่จะตั้งประเทศของตัวเอง แต่ไม่ยักก็สนับสนุนให้ปาเลสไตน์ตั้งประเทศตัวเอง แปลกไหม ตั้งแต่ปี 2016 ตุรกีเปิดปฏิบัติการทางทหารหลายครั้งในซีเรียตอนเหนือ ถึงได้ขัดแย้งกับรัฐบาลอาซาด อาซาดถือว่าลุกล้ำประชาธิปไตยประเทศของเขา แต่ตุรกีโดยเออร์โดกันมองว่าคนเคิร์ดชาวเคิร์ดอยู่ที่นี่เต็มเลย เป็นกลุ่มกบฏที่ต่อต้านเออร์โดกัน ต่อต้านรัฐบาลตุรกี แล้วมักจะส่งคนไปก่อกวน หรือไปก่อวินาศกรรม เหล่านี้เป็นต้น เลยไม่ลงรอยกัน ได้รัสเซียอิหร่านจับมือให้เซ็น MOU นะคะ สถาปนาหรือพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ มันก็ไร้ประโยชน์เพราะว่าวันนี้โดนโค่นไปแล้วอาซาด ตุรกีควบคุมพื้นที่ทางตอนเหนือของซีเรียอย่างมีประสิทธิภาพได้เลย ผ่านใคร ผ่านกองกำลังพันธมิตรในกองทัพแห่งชาติซีเรีย ที่เราเรียกกันว่า SNA นั่นแหละค่ะ และกองกำลังทหาร HTS ที่เรารู้จักกันในนามกลุ่มก่อการร้าย HTS นั่นก็คือมือหนึ่งถือปืน มือหนึ่งก็ลุยทางการเมือง แนวทางอังการาต่อพื้นที่ซีเรียนั้น มุ่งเน้นไป2ประการหลักๆนะคะ คือป้องกันไม่ให้ผู้ลี้ภัยชาวเคิร์ดที่อยู่ตรงเหนือนี่แหละเข้าไปในตุรกี คือภาระที่รองรับคนอพยพนี่มาก และทำให้ฝ่ายค้านในตุรกีเนี่ยยกเป็นประเด็นโจมตีเออร์โดกันบ่อย และค่อนข้างได้ผล ก็เลยจะแก้ปัญหานี้โดยการบี้เขาไม่ให้อพยพข้ามฝั่งมาอยู่ตุรกี อีกประการหนึ่ง ตุรกีต้องการควบคุมกลุ่ม YPG ที่เชื่อมโยงกับพรรค PKK ซึ่งนี่ก็คือฝ่ายที่ต่อต้านเออร์โดกันในตุรกีนั่นเองฮาดานฟีดานรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีนะคะเขาโพสต์ลงบน X หลังจากการจากไปของอาซาดเขาบอกว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาระบอบการปกครองซีเรียปฏิเสธความคิดริเริ่มที่ประธานาธิบดีของเราเริ่ม ก็คือขอไปปราบกบฏชาวเคิร์ดซึ่งหมายถึงในพื้นที่นั้นเป็นของซีเรียเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพิสูจน์ว่าแนวความคิดของผู้นำของตุรกีนั้นถูกต้องเสริมว่าตุรกีพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อรักษาบาดแผลของซีเรียและรับรองเอกภาพบูรณภาพและความมั่นคง เห็นไหมคะก็ใช้วิธีทางทหารแต่ใช้ IS ด้วยนะสหรัฐไม่เห็นประนามเลยแต่ตอนนี้พอตุรกีกำลังจะไปไล่บี้ IS และกลุ่มกบฏสายกลางที่สหรัฐสนับสนุนเอาละเริ่มหัวฟัดหัวเหวี่ยงแล้วขู่จะคว่ำบาตรค่ะ คำพูดดูดีทั้งนั้นแหละสำหรับนักการเมืองแต่ประชาชนซีเรียแหละค่ะจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างเวลามันจะบ่งบอกนะคะแต่ประชาชนซีเรียไม่น้อยก็เลือกเองเนื่องจากความคิดความเชื่อมันต่างกันมากชาติพันธุ์ชนเผ่าความเชื่อลัทธินิกายทางศาสนาสารพัดเลยอาซาดไม่สามารถทำให้ประเทศตัวเองเป็นเอกภาพกองทัพไม่เข้มแข็งก็ไม่สามารถอยู่ต่อได้ค่ะวันนี้ตุรกีจะว่า take over ก็ใช่นะที่แรกคิดว่าตุรกีสหรัฐอิสราเอล take over มันกลายเป็นว่าตอนนี้ตุรกี take over เต็มเหยียดเลยข้างๆมี รัสเซียอิหร่านอยู่ข้างๆก็จริงแต่ไกลหน่อยแต่ว่าตอนนี้ใครๆก็สงสัยทำไมปล่อยอิสราเอลถล่มโครงสร้างพื้นฐานทางทหารทั้งหมดของซีเรียเพราะอิสราเอลต้องการทำลายขีดความสามารถทางทหารของซีเรียปล่อยให้ถล่มมา 2-3 วันเนี่ยฟาดไป300กว่าครั้ง อาวุธต่างๆที่รัสเซียมอบให้หรืออาวุธที่ซื้อมาโดนทำลายมากทีเดียวข้อนี้เลยแปลกหรือว่าจริงๆแล้วตุรกีสามัคคีกับรัสเซียแค่ชั่วคราวเพื่อตัวเองจะได้สะดวกได้ในการปราบเคิร์ดแต่การปราบเคิร์ดนี่ก็เป็นเส้นแดงหรือไม่ เปราะบางนะคะกับสหรัฐเพราะแต่สหรัฐเท ลูกน้องเทบริวารมาตลอดแหละถ้าเขาได้ประโยชน์ก็ต้องดูค่ะ ว่าสหรัฐจะปล่อยไฟเขียวให้เออร์โดกันปราบเคิร์ดหนักไปกว่านี้มากไหมหรือจะเจรจาแต่ดูเหมือนมีข่าวแวบๆก่อนเข้ามาคุยกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่ามีการเจรจาละระหว่างสหรัฐกับเออร์โดกัน ตัวคือเจ้าถิ่นคือ SDF จะถอยไปที่อื่น อันนี้จริงหรือไม่ขอเช็คดูอีกทีนะคะเพราะว่าในพื้นที่เขายังตะลุมบอนกันอยู่เขายังลุยกันอยู่ ช่วงนี้ข่าวสารมันไปกันคนละทางน้อยนักเพราะว่าหลายคนก็มองไม่ออกว่าตกลงแล้วจริงๆคืออะไรรู้แต่ว่าข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ก็คือดามัสกัสแตกแล้วล่มสลายหรือไม่มันอยู่ตรงนี้แหละตุรกีจะเทคโอเวอร์สำเร็จไหม สหรัฐอิสราเอลจะมาเทคโอเวอร์ตุรกียื่นมือกันไม่ได้ผมดูแลเอง สหรัฐเริ่มเอะใจแต่แปลกไหมคะให้ข่าวเหมือนประมาณว่าสหรัฐไม่เกี่ยวกลุ่มติดอาวุธพวก IS ตีกันเองยึดเองสหรัฐแค่ดูห่างๆจะติดต่อ IS ต้องผ่านตุรกีอะไรเหล่านี้ดังนั้นถ้าสหรัฐมีท่าทีถอยเล็กๆแบบนี้แปลว่าแนวทางของตุรกีที่รัสเซียอยู่ข้างๆมันน่าจะสอดคล้องความเป็นจริงแม้ว่าในโลกอาหรับหลายส่วนจะมองว่าฝั่งสหรัฐและตะวันตกทำลายแกนหลักสนับสนุนกลุ่มต่อต้านก็ตามศึกมันยังอีกยาวค่ะยังไม่จบเนี่ยนับศพทหารยังไม่ได้ วันนี้ในซีเรียภาพรวมเหมือนกับว่า smooth นะคะ จะมีรัฐบาลใหม่แล้วแต่ข้อเสนอนี้ไม่ได้บอกมาว่ายุบกองกำลังติดอาวุธทั้งหมดมารวมอยู่ใต้รัฐบาลแห่งชาติ 2. มีคณะบริหารชั่วคราวอะไรนี่แหละก็ติดตามดูว่า จะมีรัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่เป็น ฝ่ายค้านหรือกบฏที่ค้านอาซาดนะคะแต่ไม่ใช่กลุ่มที่สหรัฐหนุนเป็นกลุ่มที่ตุรกีหนุนดูสิว่าฝีมือจะเป็นยังไงแต่มันจะเห็นเลยว่าเป็นการแย่งชิงอำนาจของผู้สนับสนุนด้วยรัสเซียออกมาอยู่ข้างๆถามว่าผิดหรือถูกปัจจัยภายนอกเป็นปัจจัยประกอบนะคะปัจจัยภายในเท่านั้นจึงชี้ขาดเมื่อกองทัพซีเรียของอัสซัดอ่อนแอ แทรกยาดำเยอะฉะนั้นต่อให้รัสเซียทำมันก็อาจจะ ยิ่งเสียหายกว่านี้ฉะนั้นก็ล้อไปตามคลื่นอะไรตอนนี้คลื่นในการชิงอำนาจระหว่างกลุ่มที่มายึดนี่แหละค่ะก็คือตุรกีสหรัฐอิสราเอลแต่อิสราเอลดูภาพแล้วเหมือนชิงเหนือนะคะหน้ามึนเลยเดินหน้ายึดแผ่นดินเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็โจมตีโดยที่ฝั่งที่บอกว่าโอเคกับรัสเซียอย่างตุรกี HTS หรือ SNA ก็โฟกัสไปที่กลุ่มเคิร์ดปล่อยอิสราเอลอาละวาดตามใจเลยเรื่องนี้แหละค่ะจึงน่าสังเกตสมมติฐานที่ว่า รัสเซียอิหร่านแพ้แล้วเสียขุนมันฟังดูหรือมันดูเหมือนจะคล้ายอย่างนั้นแต่เกมมันพลิกเมื่อ HTS SNA ซัดกลุ่ม IS ที่สหรัฐหนุน เรื่องเดียวที่ยังคาใจทุกฝ่ายก็คือทำไมปล่อยอิสราเอลถล่มโจมตีไม่เลิก แต่อิสราเอลถ้ามั่นใจว่ากลุ่มนี้แท็กตัวเอง 100% ทำไมต้องบุกมาดามัสกัส ตอนนี้บุกมาเพิ่มอีก 5 เมือง ห่างจากดามัสกัสแค่ 19-20 กิโลเมตรเท่านั้น นี่แสดงว่ากลัวตกรถไฟจะมาขอแบ่งอำนาจหรือไม่ ต้องคอยดูล่าสุดของล่าสุดนะคะ ทูตซีเรียในสหประชาชาติ ประกาศว่าอิสราเอลต้องถอนทหารออกจากซีเรีย เรามาดูกันนะคะ ทุกฝ่ายกำลังจับตาท่าทีของกองกำลัง HTS ต่ออิสราเอล ว่าจะเปิดประตูต้อนรับ หรือจะถล่มตอบโต้ จุดยืนนี้จะอธิบายได้ชัดค่ะ ว่ารัสเซียอิหร่านและพันธมิตรสนับสนุนปาเลสไตน์ได้สูญเสียที่มั่นของกองกำลังต่อต้านเจ้าอาณานิคมใหม่ 3 อ อเมริกาอังกฤษ อิสราเอลแล้วหรือไม่ แม้ว่าเส้นทางโลจิสติกของกองทัพต่อต้านจะถูกทำลายนะคะ แต่การต่อสู้ของ Resistance จะยากลำบากขึ้นก็ตาม พวกเขายังคงยืนหยัดต่อสู้ถวายชีวิตในสงครามแห่งความอยู่รอดนี้อย่างไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ